สบตากัน ยังหวั่นไหว แบบวันแรกที่พบเธอ อบอุ่นใจ อยู่เสมอ เวลาไม่เจอหน้ากันไม่ลอยไปกับลมไม่ชื่นชมคนอื่น กลางคืนไม่เคยเหงาใจเพราะฉันรู้สึกดีที่มีเธอนั้นใกล้ๆตอบโจทย์ในใจที่มี มามองท้องฟ้ากันหน้าเธอไม่เคยจะเพลอใจให้ใครรักแล้วรักหมดเลยให้เธอคนเดียวหมดใจที่มีรู้ไหม ทุกทุกเช้ายังลืมตา ก็เพราะรู้ว่ายังมีเธอให้ฉันได้รักต่อไป คำตอบใจของฉันคือเธอ คอยห่วงใย คอยโทรหา เธอมาดูแลทุกที จากวันนั้น จนวันนี้ ยังมีเธอคอยรักกันไม่ลอยไปกับลมไม่ชื่นชมคนอื่น กลางคืนไม่เคยเหงาใจเพราะฉันรู้สึกดีที่มีเธอนั้นใกล้ๆตอบโจทย์ในใจที่มี มามองท้องฟ้า กันหน้าเธอไม่เคยจะเพลอใจให้ใคร รักแล้วรักหมดเลยให้เธอคนเดียวหมดใจที่มีรู้ไหม ทุกทุกเช้า ยังลืมตา ก็เพราะรู้ว่ายังมีเธอให้ฉันได้รักต่อไป คำตอบใจของฉันคือเธอ จ้าจ้า จ้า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  Oh, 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 yeah. จ้าดาดา จ้าจ้าจ้า จ้าดา มามองท้องฟ้า กันหน้าเธอไม่เคยจะเพลอใจให้ใคร รักแล้วรักหมดเลยให้เธอคนเดียวหมดใจที่มีรู้ไหม ทุกเช้ายังลืมตา ก็ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ ให้ฉันได้รักต่อไป คำตอบใจของฉันคือเธอ คำตอบใจของฉันคือเธอ
เขาดูแบบสุภาพเรียบร้อยแบบ ยังมีความเขินอยู่บ้างให้ผมเห็น อะไรอย่างเงี้ย เออคือแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือแบบ แม่ของลูกอะ